สองพันยี่สิบสอง แล้วเราจะปิดการทำงานของ iPhone นะ
โฟลเดอร์การเงินแปด
อ้าว
แอปรายการใหม่
เราจะไปโอนเงินเหรออย่าเพิ่งโอนเงิน ถ้าใครอยากจะปิดเครื่อง iPhone ปี สองพันยี่สิบสอง อย่างนี้ คุณจะปิดอย่างไรใน iOS สิบหก นะครับผม
หมอคอมรีวิว
สวัสดีครับ ผมนายหมอคอมสิทธิโชคนะครับ แต่ว่าต้องขอโทษด้วยเพราะว่าตอนนี้ ใช้กล้องมือถือถ่าย iPhone อยู่แม่คุณเห็นหน้าจอ iPhone ถ้าเห็นครบไม่ครบยังไงผมต้องขอหน้าหน้าอาภัยครับไม่ใช่หน้าภัยอ่า การที่เราจะปิดเครื่อง iPhone ให้สนิทนะครับ อย่างแรกเลยครับ ไปวิธีที่อยู่ในการตั้งค่ากันก่อน
การตั้งค่ารายการใหม่สองรายการแตะสองครั้งเพื่อเปิด
นี่เรามา ตอนนี้หน้าจอเปิดหรือปิด อ่าผมใช้งานร่วมกับ Voice Over นะครับอ่าตึกตึกตึก
ม่านหน้าจอเปิดใช้อยู่
เนี่ยพวกเราใช้งานกันได้ แล้วคุณไม่รู้ด้วยว่าเราใช้งานอะไร ถ้าผมเปิดเสียงเนี่ยคุณก็จะรู้ว่าผมไปเล่น
ไอซ์ไทม์ไลน์รายการใหม่สี่สิบรายการแตะสองครั้งเพื่อเปิด
อ่ะ กำลังจะเล่นไลน์หนึ่งนิ้วแตะสองครั้งผมก็เล่นไลน์ได้แล้ว แต่ว่าอ่ะเดี๋ยวเปิดหน้าจอคืนมาให้ก่อน
ม่านหน้าจอปิดใช้อยู่
นี่ถ้าอยู่โหมดนี้หน้าจอก็จะสว่างนะครับ ทุกคนก็จะเห็นหน้าจอของพวกเราคนตาบอดที่ใช้งาน โอเคครับผมวิธีการทำไงก็สามนิ้วลงไปสามครั้ง ตึกตึกตึก
เสียงพูดปิด
อ้าวอันเนี้ยอย่างเงี้ยแสดงว่าคุณทำไม่ตรงนะครับ ต้องสามนิ้วสองครั้งคืนมาก่อน
เสียงพูดเปิดอยู่
สามนิ้วสองครั้งเนี่ยเป็นการเปิดปิดเสียงพูด แต่การทำงานของ voice over ยังทำงานอยู่แต่สามนิ้วแตะสามครั้ง
ม่านหน้าจอเปิดใช้อยู่
อ่าอย่างเงี้ยหน้าจอก็จะมืดนะครับมาหน้าจอเปิดใช้อยู่สามนิ้วแตะสามครั้งตึกตึกตึก
เสียงพูดปิด
อ้าวอย่างเงี้ยไม่ได้อีกแล้วเนี่ย
เสียงพูดเปิดอยู่
หลายคนจะเจออาการเนี้ยดังนั้นนะครับอาจจะต้องใช้เร็วหน่อยสามนิ้วตึกตึกตึก
ม่านหน้าจอปิดใช้อยู่
เนี่ยแหละครับนี่คือปัญหาของหลายๆคนคือเวลาเคาะนิ้วลงไปอย่างเช่นสามนิ้วสองครั้งเป็น อ่าไม่มันต้อง อ่าสามนิ้วสามครั้ง อ่าหรืออาจจะช้ากว่านี้นิดหน่อยก็ได้นะครับไม่ต้องเร็วถึงขนาดนี้เจ็บนิ้วเหมือนกันโอเคกลับมาเรื่องราวของเราในการปิดเครื่องนะครับมีหลากหลายวิธีมากกันเลยครับวันนี้ไปเริ่มต้นที่การตั้งค่า
การตั้งค่ารายการใหม่สองรายการแตะสองครั้งเพื่อเปิด
อ่า หนึ่งนิ้วแตะสองครั้งเข้ามาในการตั้งค่ากันครับอ่า
การตั้งค่า
ตอนนี้ตกลงหน้าจอเปิดหรือปิดเนี่ยเดี๋ยวขออนุญาตอีกที
ม่านหน้าจอเปิดใช้อยู่
อ่าปึ๊บปึ๊บปึ๊บ
ม่านหน้าจอปิดใช้อยู่
อ่ามาหน้าจอตอนนี้สว่างนะครับคุณเข้ามาที่การตั้งค่าเสร็จแล้วคุณไปที่เมนูที่ชื่อว่าทั่วไปกันครับหรือ general นะครับ
โฟกัสปุ่ม เวลาหน้าจอ ทั่วไป
อ่าพอเจอทั่วไปแล้วหนึ่งนิ้วแตะสองครั้งนะครับเข้าไปสำหรับคนใช้งาน voice over แต่ผู้เพื่อนๆของเราที่ไม่ได้ใช้งาน voice over ก็จิ้มเข้าไปเลยที่ทั่วไปนะครับอ่าเข้าไปแล้วครับ
เกี่ยวกับปุ่ม
แล้วไปที่เมนูสุดท้ายเกือบท้ายสุดก็คือ
ปิดเครื่อง
ปิดท้ายสุดแหละอืมก็คือปิดเครื่องนะครับปัดขวามาสุดท้ายเลยหรือเลื่อนนิ้วสามนิ้วรูดขึ้นรูดขึ้นหรือบางคนบอกว่าสี่นิ้วแตะครึ่งล่างหน้าจอปุ๊บ
ปิดเครื่อง
อ่าหลายคนต้องฝึกนะครับที่จะใช้สี่นิ้วนะครับผมอ่าสี่นิ้วแตะครึ่งล่างหน้าจอคำสั่ง voice over จะเป็นคำสั่งไปที่ท้ายสุดเจอปิดเครื่องแล้วหนึ่งนิ้วแตะสองครั้งปุ๊บเขาจะเข้าสู่
ปิดเครื่องปุ่มเลื่อนหรือแตะสองครั้ง
อ่า เขาจะถามยืนยันอีกทีว่าคุณต้องการปิดไหม ถ้าต้องการปิดก็ หนึ่ง นิ้วแตะสองครั้งซ้ำตรงนี้ได้เลยนะครับ หรือถ้าเป็นคนตาดีเขาให้เลื่อนใช่ไหมครับผม แต่ตรงนี้ครับผม
Location Radio ยกเลิก
อ่า เราสามารถกดยกเลิกได้นะครับ กดยกเลิกปึ้มอ่า
ช่องป้อนรหัสได้ป้อนค่าที่ศูนย์จากหกค่า
แต่เขาจะให้ใส่
ช่องป้อนข้อความแบบปลอดภัยแตะสองครั้งเพื่อแก้ไข
รหัสผ่านนะครับ อ่ะ โอเค อีกวิธีหนึ่งถ้าคุณอยู่ในหน้าจอล็อก อ่า หรือหน้าจอในส่วนของตัวปกติก็ตามนะครับ ปลดล็อกขึ้นมา ค่ามาตรฐานเลยที่หลายคนบอกปิดเครื่องวิธีนี้ตั้งแต่ iPhone สิบ ขึ้นมา ก็คือเป็นการ soft reset ครับผม อ่ะ soft อ่ะ soft shutdown แล้วกันครับ อ่ะ ปลุกขึ้นมา
เก้านาฬิกาสี่สิบแปดนาที
เขาบอกว่าให้กดปุ่มเพิ่มเสียงหนึ่งครั้ง
เก้านาฬิกาสี่สิบแปดนาที
ลดเสียงหนึ่งครั้ง แล้วก็กดปุ่ม power ค้างปุ๊บ หนึ่ง สอง สาม
ปิดเครื่องปุ่มเลื่อนหรือแตะสองครั้ง
เนี่ยก็จะขึ้นแบบนี้ อ่ะอีกทีหนึ่งอีกทีหนึ่งอ่ะ ผมกดล็อกหน้าจอไป อันนี้คือการ soft reset นะครับ อ่ะ ก็คือเราจะปิดเครื่องได้แบบนี้ตั้งแต่ iPhone สิบ สิบเอ็ด สิบสอง สิบสาม สิบ อา ก็ตาม ซีรีส์ทุกรุ่นนะครับผม อ่ะ โอเค สิบสี่ ด้วยนะ อ่ะ ปลุกขึ้นมาปุ๊บ อ้าว
ปิดเครื่อง Location Field ยกเลิก
อ่า ผมต้องยกเลิกไปก่อนยกเลิกไปก่อน
ช่องป้อนรหัสได้ป้อนค่าที่ศูนย์จาก
เอาใหม่อีกรอบนึง อีกรอบนึง ปุ๊บ
เก้านาฬิกาสี่สิบแปดนาที
ปลุกขึ้นมาก่อน เพิ่มเสียงปล่อย ลดเสียงปล่อย กดปุ่มเพิ่มเสียงค้างไว้ หนึ่ง สอง
ปิดเครื่องปุ่มเลื่อนหรือแตะสองครั้ง
เนี่ยเขาก็จะขึ้นปิดเครื่องขึ้นมา คุณจะปิดเครื่องก็จิ้มลงไปเลยครับผม อ่า หรือเลื่อนนะครับผม แต่สำหรับพวกเราก็หนึ่งนิ้วแตะสองครั้ง ผมปัดขวาไปที่คำว่า
ลายกเลิก
ยกเลิกนะครับ
ช่องป้อนรหัส ได้ป้อนค่าที่ศูนย์จากหกค่าช่องป้อนข้อความแบบปลอดภัยแตะสองครั้งเพื่อแก้
วิธีอีกวิธีการหนึ่งอ่าเดี๋ยวขอล็อกหน้าจอไปก่อน เราจะเข้าสู่ของโหมดของ เอส โอ เอส นะครับผม อ่า ซึ่งเอาไว้ปิดเครื่องได้เหมือนกันนะครับ ทำได้สองแบบคือ กดปุ่มเปิด เปิดปิดก็คือปุ่ม Side Button นะครับ ปุ่ม Power เนี่ยครับ กับปุ่มเพิ่มเสียงค้างไว้ อ่า ลองใหม่นะครับ เดี๋ยวปลุกขึ้นมาก่อนปุ๊บ
เก้านาฬิกาสี่สิบเก้านาที
ให้กดปุ่ม Power กับเพิ่มเสียงค้างไว้นะครับ หนึ่ง สอง และ
โตฉุกเฉิน
นะจะมีขึ้นโทรฉุกเฉินขึ้นมา ให้เราปัดซ้าย
ไอ ดี ทางแพทย์
ปัดซ้าย
ค้นหา iPhone ได้หลังปิดเครื่อง
ซ้ายอีก
แตะสองครั้งเพื่อปิดเครื่อง
จะมีแตะสองครั้งเพื่อปิดเครื่องอยู่ตรงนี้เหมือนกันนะครับ อ่า โอเค ผมไปที่ยกเลิกปัด
ยกเลิกปุ่ม
ปัดขวามาที่ยกเลิกแล้วเคาะไปครับผมอ่า
ช่องป้อนรหัส ได้ป้อนค่าที่ศูนย์จากหกค่าช่องป้อนข้อความแบบปลอดภัยแตะสองครั้ง
โอเค เดี๋ยวผมอีกแบบหนึ่ง การเข้าสู่โหมด เอส โอ เอส โทรฉุกเฉิน เพื่อที่จะปิดเครื่องได้อีกวิธีก็คือ อ่ะ ปลุกขึ้นมาใหม่
เก้านาฬิกาสี่สิบเก้านาที
ให้กดปุ่ม Side Button หรือปุ่มด้านข้างหรือปุ่ม Power เนี่ย กับปุ่มลดเสียงพร้อมกันนะครับ ค้างไว้เมื่อกี้เรากดปุ่มเพิ่มเสียงใช่ไหมครับ อันนี้ อ่า เดี๋ยวนะครับ อันแรกคือกดปุ่ม Side Button หรือปุ่ม Power เนี่ย กับปุ่มเพิ่มเสียงค้างไว้ สาม วิ วิธีสองก็เหมือนกันครับ เปลี่ยนมาเป็นปุ่มลดเสียงกับปุ่ม Side Button หรือปุ่ม Power เนี่ย เอาใหม่ครับ
เก้านาฬิกาห้าสิบนาที
อ่าปลุกขึ้นมาปุ๊บ กดปุ่มด้านข้างกับปุ่มลดเสียง หนึ่ง สอง สาม พร้อมกัน
โตฉุกเฉิน
เขาจะขึ้นอย่างเงี้ยครับ กดค้างไว้ สาม วินะครับ โทรฉุกเฉินนะครับ อ่า แล้วเราก็ปัดซ้ายมาที่ปุ่ม
ไอ ดีค้นหา แตะสองครั้ง แตะสองครั้งเพื่อปิดเครื่อง
แตะสองครั้งเพื่อปิดเครื่องครับ หนึ่งนิ้วแตะสองครั้งเข้าไปได้เลยนะครับ ก็จะปิดเครื่อง อู้ ปิดเครื่องได้หลายวิธี ยังมีอีกครับ
ยกเลิก
อ่า สำหรับใครคิดว่า
ช่องป้อนรหัส ได้ป้อนค่าที่ศูนย์จากหกค่าช่องป้อนข้อ
อ่าเดี๋ยวคราวนี้ผมต้อง ต้อง เดี๋ยวขออนุญาตใส่รหัสผ่านก่อนนะครับ อีกตัวนะครับก็คือเราสามารถใช้ Assistive Touch ก็คือปุ่มเมนูพิเศษลอยๆของทาง Apple บน iPhone นะครับที่สามารถให้เราเรียกใช้งานได้กรณีไม่อยากกดปุ่ม Home หรือปุ่ม Side Button หรือปุ่ม Volume อะไรต่างๆเนี่ยนะครับ สามารถเข้าไปที่การตั้งค่า เข้าไปที่การช่วยกันเข้าถึง แล้วไปที่เมนูสัมผัสนะครับ จะมี Assistive Touch คุณสามารถเปิดได้หรือเรียก Siri ครับ ผมเรียก Siri นะครับ กดปุ่ม Side Button หรือปุ่ม Home ค้างไว้ครับปุ๊บ เปิด Assistive Touch
โอเค ฉันเปิด Assistive Touch
เราสามารถเรียกเปิดหรือปิดผ่าน Siri ได้โดย
ข้อความแตะสองครั้ง
การพูดว่าเปิดหรือปิด Assistive Touch นะครับ พูดแบบสำเนียงไทยแบบผมเลย Assistive Touch อย่างเงี้ยครับ แล้วปุ่มเนี้ยจะอยู่บนหน้าจอตรงไหนก็ตามนะครับผมก็ลองหากันดูของผมเนี่ยจะอยู่น่าจะขวาล่าง เจอไหม
Assistive Touch เมนู Assistive Touch แตะสองครั้งเพื่อเปิดเมนู
นี่เจอแล้วครับ อ่าเมนู Assistive Touch เจอแล้ว หนึ่ง นิ้วแตะสองครั้งจะเป็นเมนูลอยๆบนหน้าจอเลยนะครับ เป็นเมนูช่วยเหลือพิเศษอ่าหนึ่งนิ้วแตะสองครั้งเข้าไปปั๊บ
เมนู S
อ่า
ศูนย์การแจ้งเตือน
จะมีทางเลือกให้เยอะแยะเลย แต่เราจะไปที่หัวข้ออุปกรณ์นี่ครับ เพราะเรามาโฟกัสกันเรื่องปิดเครื่องนะครับ ปัดขวามา
กำหนดเอง
กำหนดเอง ปัดขวามา
อุปกรณ์
นะ
กำหนดเอง อุปกรณ์
เจออุปกรณ์แล้ว หนึ่ง นิ้วแตะสองครั้งเข้าไปครับ
อุปกรณ์ ปิดเสียง
อ่า แล้วเราก็ปัดขวามาที่
ลดระดับเสียง อื่นๆ
อื่นๆครับผม เนี่ย Assistive Touch ใช้แทนปุ่มกดด้าน Side Button ปุ่มเพิ่มเสียงลดเสียงได้หมดเลยนะครับ จะกลับหน้าจอ Home จะไปศูนย์ควบคุม จะเข้าแถบสลับแอปได้หมดเลยอ่ะเรามาที่
ลดอื่นๆ
อื่นๆครับ หนึ่ง นิ้วแตะสองครั้งเข้ามา
อื่นๆ การดึงจอลงเพื่อแตะ
และ อ่ะเนี่ยดึงจอลงเพื่อแตะก็ได้ เราปัดซ้ายมา
คำสั่งนิ้ว
คำสั่งนิ้วได้ด้วย
เริ่มการทำงานใหม่
อ่า หรือเริ่มการทำงานใหม่อันเนี้ยปิดและเปิด iPhone ใหม่เป็นการรีเซ็ตได้ด้วยตรงนี้นะครับ ปัดซ้าย
ย้อนกลับ
ซ้ายอีก
เขย่า
เขย่า
ซาส
อ่า เอส โอ เอส คือ เอส โอ เอส นะครับ เจอ เอส โอ เอส แล้ว หนึ่ง นิ้วแตะสองครั้งที่ เอส โอ เอส ปุ๊บ
ซาโตฉุกเฉิน
อ่าก็จะเข้ามาที่โทรฉุกเฉินนะครับ เราก็ปัดซ้ายมาที่
ไอ ค้นหา แตะสองครั้ง แตะสองครั้งเพื่อปิดเครื่อง
แตะสองครั้งเพื่อปิดเครื่องนะครับ เจอตรงนี้แล้วคุณก็สามารถ หนึ่ง นิ้วแตะสองครั้งปิดเครื่องได้ทันทีกันเลยนะครับอ่าโอเคครับผมอ่ะสำหรับใครที่บอกว่าถ้ายังเป็น iPhone เอส อี เอส อี สอง เอส อี สาม iPhone แปด อยู่
เก้านาฬิกาห้าสิบ
อ่านี่ตัวนี้เดี๋ยวขออนุญาตปึ๊บ
ไฟล์มาหน้าจอเวอร์ชัน
อันนี้
ค้นหาของฉัน แตะสองครั้งเพื่อเปิด
ตัวนี้เป็น เอส อี เวอร์ชันสอง
หน้าจอเอสแตะสองครั้งเพื่อเปิด
นะครับ อ่าเนี่ยครับ คุณจริงๆทำได้ทั้งหมดอย่างที่ผมบอกมากับจริงๆครับ ถ้าเป็น iPhone รุ่น เอส อี สอง เอส อี สาม เอส อี หนึ่ง เอ่อ iPhone ห้า iPhone หก iPhone หก เอส เออ ก็สามารถที่จะกดปุ่ม
ถอยหลังเพื่อปรับโฟกัสให้ดีขึ้น
ผมผมลองดูนะว่าทำได้ไหม กดปุ่มแค่ power ค้างไว้ตอนเครื่องปลดล็อกเนี่ยครับ หนึ่ง สอง และ
ปิดเครื่องปุ่มเลือกหรือแตะสองครั้ง
อ่า เนี่ยครับ คือแค่กดปุ่ม power อย่างเดียวง่ายขึ้นไปอีกนะครับสำหรับใครที่ใช้ iPhone ที่ยังมีปุ่ม Home อยู่นะครับ ยกเว้น iPhone เจ็ด มั้งที่รู้สึกว่าจะเหมือนหรือไม่เหมือนนะแต่ลองดูนะครับ ก็ เอส อี สอง เอส อี สาม iPhone แปด ก็กดปุ่มแค่ปุ่ม power ค้างไว้ คุณก็ปิดเครื่องได้อย่างง่ายๆกันเลยนะครับ สองพันยี่สิบสอง แล้วก็มาแนะนำวิธีการวิธีการปิดเครื่องอ่าให้คุณได้เรียนรู้กันนะครับ
เก้าสิบห้าเปอร์เซ็นต์
แล้วก็ทุกๆวิธีของที่ผมบอกไป
ช่องค้นหาเลือกกล้องจากสีค่าช่องเอากดกดไทยแต่สองครั้งเพื่อแก้ไข
iPhone ที่ยังมีปุ่ม Home อยู่ก็สามารถปิดเครื่องได้หลากหลายวิธีอย่างที่บอกไปนะครับ แต่ว่ารุ่นไหนทำได้ทำไม่ได้ต้องขออภัยด้วย ยังไงก็ตามวันนี้ อ่าต้องขอตัวลาไปก่อนแล้วนะครับ หวังว่าความรู้เล็กๆ น้อยๆ ในปี สองพันยี่สิบสอง ใครใช้ iPhone ที่อัปเดตเป็น iOS สิบหก กันแล้ว จะมีวิธีการปิดเครื่องหลากหลายวิธีการใครมีมากกว่านี้ เออสั่ง Siri ปิดเครื่องได้ไหมเนี่ย เดี๋ยวลองสั่งดูซิ
เก้านาฬิกาห้าสิบห้านาทีเก้านาฬิกาห้าสิบห้านาที
อ่า อ่า
ถอยหลังเพื่อปรับโฟกัสให้ดีขึ้น
ปิดเครื่องให้หน่อย
ในการปิด iPhone
อุ้ยยังปิดไม่ได้ครับ
ของคุณก่อนอื่นกดปุ่มด้านข้าง พร้อมกับปุ่มเพิ่มเสียงหรือปุ่มลดเสียงค้างไว้สักสามวินาที
อ๋อ ก็คือวิธีที่ผมบอกไว้ ก็คือ ปุ่มด้านข้างกับปุ่มเพิ่มเสียงค้างไว้
เก้านาฬิกาห้าสิบห้านาที
หรือปุ่มด้านข้างกับปุ่มลดเสียงค้างไว้ สาม วิ มันก็จะขึ้นโทรฉุกเฉิน แล้วเราก็ไปที่ปุ่มปิดแต่สองครั้งเพื่อปิดเครื่องนะครับ โอเค วันนี้บริการหมอคอม หนึ่งสี่หนึ่งสี่ พัทกับผมซีโชต้องขอตัวลาไปก่อนแล้ว หวังว่าความรู้ที่นำมาฝากกันจะเป็นประโยชน์ไม่มากก็น้อยนะครับ แต่หน้าจอตรงไม่ตรงยังไงขออภัยไว้ด้วย เพราะว่าถ่ายเองรีวิวเองนะครับอ่าวันนี้ขอตัวลาไปก่อนครับ ขอบคุณที่ติดตาม อย่าลืมนะครับ ความรู้ดีๆ ถ้าคุณคิดว่ามีประโยชน์อย่าลืมบอกต่อ สวัสดีครับผม